จบแค่ม.3 ยังกล้ามาสมัครงานที่บริษัทนี้เนาะ เอาความกล้ามาจากไหนเหรอคะ วันนี้วันอะไรเนี่ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่ก็การศึกษาต่ำต่ำ นั่นก็มาจากเขาลูกไหนก็ไม่รู้ วันนี้สัมภาษณ์งานชิวๆผ่านแน่นอน เจอแต่คนกระจอกกระจอก
หวัดดีจ้าพอดีฉันมาสัมภาษณ์งานอ่ะปากกาไม่ออกขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม
คุยกับฉันเหรอ เราสนิทกันเหรอ จะมายืมของของกันแบบเนี้ย
น้องคะพอดีพี่มาสัมภาษณ์งานอ่ะปากกาไม่ออกขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม
ใครน้องเธอ ปากกาเนี่ยเหรอ เก็บเองดิ
เออพี่คะไม่ต้องเก็บแล้วค่ะเดี๋ยวเอาของหนูไปใช้ก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะน้อง
ไม่เป็นไรค่ะเราต่างก็มาหางานทำเหมือนกันอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปค่ะ
น้องแต่น้องไม่กลัวเหรอว่าพี่จะสัมภาษณ์งานผ่านแล้วน้องจะตกงานเอานะ
อืมไม่เป็นไรค่ะถ้าหนูไม่ผ่านนั่นก็หมายความว่าความสามารถหนูไม่ถึงหนูก็คงต้องพยายามต่อค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะ
มาส่งมาสู้อะไรแถวนี้
ไม่ดูสารรูปตัวเองบ้านนอกบ้านนอกแบบเนี้ยเหมาะกับการทำไร่ทำสวนมากกว่านะ
ฉันก็แค่อยากมีหน้าที่การงานที่ดีไว้เลี้ยงครอบครัวของฉัน
ใครจะผ่านไม่ผ่านยังไม่รู้เลย คิดว่าตัวเองเป็นใคร
น้องเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพอดีพี่มีธุระนิดนึงเดี๋ยวไว้เจอกัน
เชิญทุกคนขึ้นไปเตรียมตัวข้างบนนะครับ เดี๋ยวท่านประธานจะเป็นคนสัมภาษณ์พวกคุณเอง เชิญครับ
คือมีพี่อีกคนนึงที่มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเขาออกไปทำธุระยังไม่กลับมาเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันนั่งรอเขาตรงนี้แป๊บนึงค่ะ
อ๋อ คุณขึ้นไปได้เลยครับ เขารออยู่ข้างบนแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เชิญครับ ท่านประธานครับ คนที่มาสัมภาษณ์งานพร้อมแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวคุณออกไปรอฉันข้างนอกเลย
ครับ
ท่านประธาน
การสัมภาษณ์งานครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว
ฮะ ยังไม่ทันได้สัมภาษณ์เลยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ บริษัทเรารับคุณเข้าทำงานแล้ว
ดิฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณนั่นแหละ
โอ้ my god นี่ฉันจบนอกเลยนะคะท่านประธาน
ใช่ผมก็จบสูงกว่ามันนะ
ฉันรู้ว่าพวกคุณสองคนจบมาสูง แต่ฉันจะบอกพวกคุณนะ การเรียนจบมาสูงแต่ไร้คุณธรรมแบบนี้ บริษัทของฉันไม่ต้องการ อีกอย่าง การเรียนสูงเพียงยกระดับชีวิต แต่ไม่ได้ยกระดับจิตใจของพวกคุณเลย การจะอยู่ร่วมกันในสังคมกับผู้อื่นได้ คุณธรรมย่อมสำคัญกว่าใบจบในมือของคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเพื่อนบ้านชาวไทยของเรานะคะ ส่วนคุณสองคน เชิญค่ะ